สวัสดีครับ ผมอาจารย์ตู่จากช่องสุริยะโหรา คลิปนี้เป็นคลิปคำทำนายดวงของชาวราศีมีน ประจำเดือนธันวาคม 2563 ครับ สำหรับผู้ที่มีวันเกิดตั้งแต่วันที่ 14 มีนาคม ถึงวันที่ 12 เมษายน หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตที่ราศีมีน มีดาวจันทร์ดาวอาทิตย์สถิตอยู่ที่ราศีมีน ท่านก็สามารถฟัง คำทำนายของคลิปนี้ได้ครับ สามารถรับฟังได้ทั้งราศีและลัคนาเลยนะครับ ก่อนอื่นอาจารย์ขอขอบคุณแฟนคลับชาวราศีมีนของช่องสุริยะโหราทุกท่านครับ ที่เป็นกำลังใจให้กันมาตลอด 1 ปี ในเดือนธันวาคมนี้เป็นคลิปสุดท้ายของปี 2563 ครับ ชาวราศีมีนมีดาวประจำตัว คือดาวพฤหัสบดี เป็นดาวประจำลัคนาราศีเกิดของท่าน ในเดือนธันวาคมนี้ ดาวพฤหัสบดียังสถิตอยู่ในราศีมังกร ถ้าเทียบกับดวงของคนราศีมีน นี่คือภพลาภะครับ ได้ตำแหน่งเป็นนิจ ตำแหน่งนิจเรียกว่าด้อยครับ แต่ อาจารย์มองว่าการที่ดาวพฤหัสสถิตอยู่ในภพลาภะ ชาวราศีมีนจะบังเกิดโชคใหญ่นะครับ ในเดือนธันวาคมนี้ นอกจากดาวพฤหัสจะสถิตอยู่ในภพลาภะแล้ว ยังมีการโคจรของดาวพระเสาร์ครับ ซึ่งจะโคจรเข้าสู่ภพลาภะของชาวราศีมีนด้วย และได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี การโคจรครั้งนี้ อาจจะส่งผลถึงโชคใหญ่และการเปลี่ยนแปลง ในชีวิตของชาวราศีมีนสำหรับบางท่านที่กำลังรอคอยอะไรอยู่บางอย่างครับ จะได้รับผลดีในช่วงเดือนธันวาคมนี้ ดาวอังคารยังโคจรเป็นใจให้กับชาวราศีมีนครับ และในช่วงปลายเดือนยังมีตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ซึ่งดาวอังคารคือดาวการเงินของชาวราศีมีนด้วย ดังนั้นมองว่าดาวหลาย ๆ ดวงในเดือนนี้ ไม่ว่าจะเป็นดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์ ดาวอังคาร รวมไปถึงดาวอาทิตย์และดาวพระศุกร์ครับ ที่ยังเกื้อและ เอื้อประโยชน์ต่อชาวราศีมีนค่อนข้างมาก ในช่วงปลายปีจนถึงปีใหม่อาจารย์มองเลยว่า ชาวราศีมีนเป็นอีกราศีหนึ่งครับ ที่ค่อนข้างจะได้ประโยชน์จากการโคจรของดาวจรในเดือนนี้ค่อนข้างมาก ดังนั้นอาจารย์จึงจะขอทำนายให้ชาวราศีมีนได้ชื่นใจครับ เพราะในขณะนี้อาจารย์มองได้ว่าชาวราศีมีนส่วนใหญ่ค่อนข้างที่จะอึดอัดมากครับ ในสถานการณ์ที่เป็นเช่นนี้ แต่บอกได้เลยครับ เมื่อเข้าปลายปีไปแล้วในช่วงเดือนธันวาคม ชาวราศีมีน ท่านจะได้ประโยชน์จากการโคจรของดวงดาวอย่างแน่นอน ในเดือนธันวาคมนี้มีดาวดวงใดย้ายกันบ้างครับ เริ่มตั้งแต่ต้นเดือน วันที่ 5 ธันวาคม ดาวเสาร์จะโคจรเข้าสู่ราศีมังกร ถ้าเทียบกับดวงของคนราศีมีน นี่คือภพลาภะครับ และได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี อาจารย์มองถึงโชคใหญ่ของชาวราศีมีนที่จะมาในช่วงปลายปีนะครับ ในวันที่ 12 ธันวาคม มีการโคจรของดาวพุธจะโคจรเข้าสู่ราศีธนู ถ้าเทียบกับดวงของคนราศีมีน นี่คือภพกัมมะครับ และในวันเดียวกัน ดาวพระศุกร์จะโคจรเข้าสู่ราศีพิจิก ถ้าเทียบกับดวงของคนราศีมีน นี่คือภพสุภะครับ ทั้งสองภพนี้เรียกได้ว่าเป็นภพที่ค่อนข้างดีต่อชาวราศีมีนเลยทีเดียวครับ ในวันที่ 16 ธันวาคม ดาวอาทิตย์จะโคจรเข้าสู่ราศีธนู ถ้าเทียบกับดวงของคนราศีมีน นี่คือภพกัมมะครับ ได้ตำแหน่งเป็นคู่มิตรใหญ่ ดังนั้นบอกได้เลยครับว่า ดาวอาทิตย์จะนำความโชคดีเกี่ยวกับด้านการงานของชาวราศีมีน บางท่านจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับโบนัส หรือการเลื่อนขั้นในช่วงนี้ครับ ในวันที่ 27 ดาวอังคารจะโคจรเข้าสู่ภพกดุมภะของชาวราศีมีน ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ซึ่งมองถึงความมั่นคงเกี่ยวกับด้านการเงินในช่วงปลายปีครับ และก่อนหน้านี้ดาวอังคารยังทับลัคนาของชาวราศีมีน และได้ตำแหน่งเป็นคู่สมพล อาจารย์จึงมองว่าในเดือนธันวาคมนี้ การเงินของชาวราศีมีนค่อนข้างดีครับ และไม่ตกลงเลยทีเดียว และสุดท้ายในวันที่ 30 ธันวาคม ดาวพุธจะโคจรเข้าสู่ราศีมังกร ถ้าเทียบกับดวงของคนราศีมีน นี่คือภพลาภะครับ ทั้งหมดนี้คือการโคจรของดาวจร ที่มีผลต่อคำทำนายดวงของชาวราศีมีน และดาวส่วนใหญ่ครับ โคจรค่อนข้างเอื้อประโยชน์ต่อชาวราศีมีนเลยทีเดียวครับ อาจารย์จึงจะขอเริ่มทำนายดวงให้กับชาวราศีมีน โดยที่จะเริ่มจากด้านการงานก่อนนะครับ ด้านการงานของชาวราศีมีนในช่วงปลายปีในเดือนธันวาคมนี้ การงานก็ยังไม่ดีเท่าที่ควรครับ แต่ก็ถือว่าไม่ได้แย่ไปกว่าที่เป็น ดังนั้นในช่วงปลายปีมิควรที่จะลงทุนครับ ควรที่จะรอจังหวะอีกสักนิดสำหรับท่านที่ทำงานประจำอยู่ครับ ควรที่จะรักษาไว้ให้ดีนะ เพราะปลายปีจะส่งผลดีต่อท่านอย่างมาก แต่ในช่วงนี้ ชาวราศีมีนจะเกิดความเบื่อหน่ายครับ และอยากจะออกจากงานเดิม อาจารย์ไม่ขอแนะนำนะครับ เพราะถ้าท่านออกจากงานในช่วงนี้ งานของท่านอาจจะตกงานค่อนข้างยาวเลยทีเดียวครับ ดังนั้นควรรักษางานไว้ให้ดีครับ เพราะเมื่อเข้าปลายเดือนไปแล้ว ท่านจะได้รับข่าวดี สำหรับบางท่านครับที่เริ่มงานใหม่ครับหรือเริ่มที่จะทำธุรกิจใหม่ๆ อะไรที่ท่านไม่ถนัดครับหรือไม่มีความรู้เพียงพออาจารย์แนะนำให้ท่านปรึกษาผู้ที่มีความรู้ให้เขาชี้ทางให้กับท่านเดินไปอย่างถูกต้องนะครับหรือแสวงหาข้อมูลให้มากขึ้นเพราะชาวราศีมีนมีโอกาสที่จะผิดพลาดครับจากประสบการณ์ที่น้อยของท่าน ดังนั้นงานใดที่ไม่มีความชำนาญหรือขาดความรู้อาจจะสร้างปัญหาให้กับชาวราศีมีนได้ครับ แต่โดยรวมแล้วการงานของชาวราศีมีนอาจารย์ยังมองว่ายังอยู่ในความมั่นคงครับและยังมีตัวช่วย เข้ามาช่วยชาวราศีมีนเป็นอย่างดีด้วยครับ มาถึงด้านการเงินของชาวราศีมีนในเดือนธันวาคมนี้ หลายๆด้านอาจจะไม่ดีต่อชาวราศีมีนนะครับแต่การเงินอาจารย์มองว่าค่อนข้างที่จะมั่นคงอยู่ โดยรวมแล้วการเงินยังพอไปได้ครับดาวการเงินยังได้ตำแหน่งค่อนข้างดีตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงสิ้นปีนี้เลยทีเดียวครับ มีลาภลอยเกี่ยวกับทางการเงินด้วยมีโชคเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคที่จะได้เงินก้อนด้วยครับในเดือนนี้ การเงินยังได้รับความช่วยเหลือเป็นอย่างดีครับ เรียกได้ว่าในเดือนนี้ยังหมุนผ่านได้อย่างสบาย ในบางท่านชาวราศีมีน อาจจะมีรายจ่ายที่ค่อนข้างมากครับ แต่ก็สามารถที่จะพ้นผ่านไปได้เพราะจะมีคนหยิบยืม หรือมีหนทางทำให้ชาวราศีมีนได้ผ่านวิกฤตตรงนี้ไปได้อย่างสบาย แต่ในบางท่านนะครับการเงินค่อนข้างจ่ายมากและการเงินรายรับไม่ค่อยดี แต่ยังมีเงินเก่าเก็บพอได้หมุนเวียนมาใช้ บางท่านการเงินไม่ดีเอาซะเลยครับ ซึ่งจะสวนกับคำทำนายดวงของอาจารย์ อาจารย์มีเหตุผลบอกให้ท่านได้ทราบเลยว่า ดาวพฤหัสมาตกอยู่ในภพลาภะได้ตำแหน่งเป็นนิจแต่บางท่านทักษะเกิดดาวพฤหัสเป็นกาลีครับ และหนำซ้ำ ดาวพระเสาร์ในช่วงปีนั้นทักษะเกิดเป็นกาลีด้วย บางท่านตกอยู่ในปีชงครับดังนั้นสถานการณ์การเงินของบุคคลกลุ่มเหล่านี้จะไม่ดีครับ อาจจะต้องรอไปถึงสงกรานต์ปีหน้าเลยทีเดียว สรุปโดยรวมครับ 90% ที่เป็นราศีมีนที่ทักษะเกิดของดาวทั้งสองดวงนี้ไม่เป็นกาลีการเงินของท่านจะดีแน่นอนครับ และการเงินของชาวราศีมีนจะดียาวต่อเนื่อง ตั้งแต่สิ้นปีจนถึงต้นปีมีเงินใช้เที่ยวปีใหม่ได้อย่างสบายแน่นอนครับ มาถึงด้านความรักของชาวราศีมีนครับ ความรักของชาวราศีมีนในเดือนนี้ เรียกได้ว่าค่อนข้างดีครับสำหรับบางท่านอาจจะดีเกินไปจึงเกิดปัญหาได้เลยครับ สำหรับคนโสด สถานการณ์จะเป็นใจครับ ให้คนโสดได้มีโอกาสได้พบเจอ มีคนเข้าหาท่าน มีคนเข้ามาจีบครับ หรือท่านจะไปจีบใคร ท่านก็จะประสบความสำเร็จ ได้เวลาที่จะสละโสดแล้วครับ ชาวราศีมีน แต่สำหรับคนมีคู่ก็เช่นกันครับ ดาวความรักค่อนข้างเดินดี แต่อาจจะสร้างปัญหาได้นะครับ เพราะ อาจจะเกิดปัญหาชู้สาวกับคนที่มีคู่นะครับ อาจารย์จึงแนะนำให้ชาวราศีมีนที่มีคู่อยู่แล้ว ควรที่จะหลีกเลี่ยงครับ เพราะโอกาสนี้อาจจะทำให้ท่าน นอกใจ คู่รักของท่านได้เลยทีเดียวครับ และจะมีปัญหาตามมาในระยะยาว สรุปความรักของชาวราศีมีนเดือนนี้ค่อนข้างที่จะโดดเด่นครับ แต่ควรที่จะบริหารให้ดีนะ ไม่งั้นปัญหาอาจจะตามมาหาท่านได้ในภายหลังครับ มาถึงด้านสุขภาพของชาวราศีมีนในเดือนนี้ครับ ชาวราศีมีนมีดาวประจำตัวคือดาวพฤหัสบดี ดาวพฤหัสบดีได้โคจรไปตกอยู่ในภพลาภะครับ แต่มีตำแหน่งเป็นนิจ ถ้ามองถึงเกี่ยวกับการเงินและโชคลาภ เรียกได้ว่าโอกาสค่อนข้างดีครับ ต่อชาวราศีมีน แต่ถ้ามองเกี่ยวกับด้านสุขภาพแล้ว ชาวราศีมีนควรที่จะต้องดูแลสุขภาพเป็นอย่างยิ่งครับ เพราะดาวประจำตัวมีตำแหน่งเป็นนิจ เรียกได้ว่าอ่อนแอครับ สุขภาพของท่านมีอาการอ่อนแอ ควรที่จะดูแลและบำรุงสุขภาพของท่านเป็นอย่างดี ในเดือนนี้มีเกณฑ์ที่จะเจ็บป่วยครับ หรือได้รับอุบัติเหตุ ดังนั้นควรระมัดระวังเป็นพิเศษด้วยนะครับ มาถึงด้านสุดท้ายครับ ด้านโชคลาภของชาวราศีมีนในเดือนธันวาคม ชาวราศีมีนโดยตรงนะครับ โดยเฉพาะชาวราศีมีน ที่เกิดในช่วงเวลาตั้งแต่ตี 5ถึง7โมงเช้านะครับ กลุ่มนี้เรียกว่าราศีมีนตรงๆ โอกาสที่ท่านจะได้โชคใหญ่ค่อนข้างมากนะครับ เพราะดาวหลักใหญ่ๆถึง2ดวงตกอยู่ในภพลาภะ นั่นก็คือดาวพฤหัสบดีและดาวพระเสาร์ครับ ในเดือนธันวาคมเรียกได้ว่ามีโชคมาถึงตัวท่านเลยทีเดียวครับ หมายเลขมงคลของชาวราศีมีน หมายเลขในดวง หมายเลข 45 หมายเลข 47 และหมายเลข 57 ครับ อาจารย์ก็จะขอสรุปดวงของชาวราศีมีนในเดือนธันวาคมนี้ การงานของชาวราศีมีนครับ ยังต้องรอจังหวะไปอีกสักนิดนะครับ พอเข้าปลายปีหรือครึ่งเดือนหลังไปแล้ว ข่าวดีจะเข้าหาสู่ชาวราศีมีนครับ สำหรับด้านการเงินแล้วอาจารย์มองว่ายังอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างดีนะ ความรัก ควรที่จะบริหารให้ดีนะครับโอกาสมาถึงท่านแล้ว สุขภาพในเดือนนี้ไม่ค่อยดีนะดาวประจำตัวค่อนข้างอ่อนแอแต่เดือนนี้ มีสิทธิ์ลุ้นโชคใหญ่เลยทีเดียวครับ อาจารย์ก็ขออวยพรให้แฟนคลับชาวราศีมีนของช่องสุริยะโหราทุกท่าน ในเดือนธันวาคมนี้ ขอให้ชาวราศีมีนทุกท่านถูกหวยรางวัลใหญ่สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยรวยปังปังทุกท่านครับ สวัสดีปีใหม่ครับ